มองกล้องมองกล้อง
แล้วถ่ายกูนะเว้ยกูเป็น
เฮ้ยมึงเขินเฮียแม็กกูเฮียเลยคุยเอ้ยกู present ช่วยมึงนี่
เฮ้ย กู present มึงนะเว้ย
ขายของขายให้มึงนี่การตลาดการตลาด
กูไม่มีอะไรขาย
เอาเสื้อเอากางเกง เสื้อเอากางเกงใน
ไม่มีอะไรมากนะ
เสื้อเอากางเกงใน
มองกล้อง
เอาเสื้อเข้ากางเกงใน
มองกล้อง
เออเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีอะไรมาก
มึงฮากูลงอยู่ไรเสื้อกางเกงใน
เอ้ยมึงมีท่ายากกว่านี้ปะมึงมีท่ายากกว่านี้ปะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยท่ายากกูเยอะ
เอ้ยกูจัดแล้วเนี่ย
มึงรู้ไหม
โอ้ยกูจัดแล้วท่าน
เสื้อกางเกงใน
เหลือท่าหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ท่ายากมึงเยอะขนาดไหน
บอกว่าบักแม็กมึงเต้นเดี๋ยวมึงเต้นเดี๋ยววะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
มันตื่นกล้องมันตื่นกล้องมันตื่นกล้อง
เออ มึงไง
มึงนี้
เมื่อไหร่มึงจะพอ
แล้วมึงลุกขึ้นมาเอง
เมื่อไหร่มึงจะพอ เมื่อไหร่จะพร้อม
เร็วๆกูไม่อยากถ่ายใหม่เร็วๆ
ลงแม่งอยู่ไรเลยมึงอ่ะ
มึงยังถ่ายอยู่เลยเนี่ย
โอ้กินหึงเลยกินหึงเลย กินหึงเลยแม่งล้างมั่งล้าง
โอ้ยปล่อย